วิธีติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ ให้นำตัวเซ็นเซอร์มาติดตรงนี้ แล้วก็จับซอง เสียบสายก่อนนะ เสียบสาย ใส่ซองให้สอดเข้าไปตรงกลาง ให้มีลักษณะแบบนี้จุดขาวต้องอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตั้งค่าเซ็นเซอร์ หมุน ต้องหมุนปรับดู ถ้าไม่โดนจุด eye mark เซ็นเซอร์จะไม่ติด ถ้าโดนจุด eye mark สีขาวเซ็นเซอร์ไฟจะติด แบบนี้ แต่ถ้าเป็น eye mark สีดำ โดน eye mark ปุ๊บไฟจะดับ ถ้าซองสีอ่อนไฟจะติด จะสลับกัน อันนี้ซองสีเข้ม mark สีขาว แบบนี้คือใช้ได้แล้ว พอติดตั้งตัวเซ็นเซอร์เสร็จแล้ว ปรับสัญญาณเซ็นเซอร์เสร็จแล้ว วิธี ตั้งค่าเปิดการใช้งานเซ็นเซอร์ กดปุ่มเซตค้าง ไปที่ 404 กดเซตอีกทีหนึ่ง ปรับตรงนี้เป็น 1 คือการเปิดใช้งาน ปรับความยาวซองให้เริ่มที่ 01 ถ้าความร้อนได้แล้วก็กดทดลองได้ ถ้ายังไม่ค่อยตรงให้เปลี่ยนเป็น 02 ยังไม่ตรงอีกให้ปรับเป็น 04 หรือ 06 เลยก็ได้ ซองอันนี้จะหยุดที่ 06 ถ้าของลูกค้ายังไม่ตรงอีกให้ปรับเพิ่มไปได้เลย เป็น 06 08 แบบนี้คือใช้งานได้แล้ว เครื่องบรรจุแพ็คซีลแบบซีลหลัง ติดตัวเซ็นเซอร์ใช้กับถุงมีลาย ใส่ข้าวเพิ่ม